ขึ้นไปเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ดาคนสวยกับคุณน้องอะไรนะคะ
สักครับสักครับขนส่งทีบีครับผม
นน้องศักดิ์น้องศักดิ์บริษัททีบีพาร์ทเอ็กเพรสจำกัดนะคะ วันนี้คุณน้องมาถึงบริษัทเลยค่ะ คุณพี่ดาด้วยนะคะพี่ดาคนสวยของเราค่ะ ก็คุณน้องมาจะรับส่งสินค้าให้เราเลยค่ะ คราวนี้นะคะส่งอะไรส่งกันด้านดูเลยพี่นุ้ยไม่ต้องส่งคนเดียวแล้ว ก็นะคะทักทายหน่อยค่ะ
ส่งถึงบ้านนะครับ ส่งบริการถึงบ้านเลยครับผม ใช้บริการทีบีพาร์ทนะครับ
โอ้
สินค้าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เป็นปุ๋ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์อะไรมีหมดนะครับ ส่งได้ถึงบ้านครับผม
จ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะ
ให้พี่ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ พี่ถาวรคนใจดีของเราวันนี้รอรอนุ้ยนานจังเลย
ครับผม
ซื้อทุเรียนมาฝากค่ะวันนี้
เที่ยวนี้มาสองคันเลย มาสองคันเลย
ซื้อทุเรียนเพิ่มความอ้วนมาฝากค่ะ นะคะรถสิบล้อเนี่ยค่ะ รอนุ้ยไปลงที่เทพามาแล้วนะคะหนึ่งคันรถสิบล้อพร้อมกับกากน้ำตาลค่ะ หัวเชื้อนะคะ ก็มากลับมาเพื่อจะส่งปุ๋ย คิวโอ้คิวรอถึงพรุ่งนี้เลยค่ะ ตอนนี้อลังการแล้วค่ะ คิวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ส่งบริษัทใหญ่เลยบริษัทเพชรรุ่งโรจน์ค่ะ คอนกรีตนะคะเป็นบริษัทใหญ่มากเลยในพัทลุงค่ะนะคะก็ใช้ปาล์มค่ะ คุณคุณพี่เขาบอกว่าดีมากเลยค่ะ นี่ครบสามเดือนแล้วสั่งอีกค่ะสั่งอีกหกสิบสองพรุ่งนี้คิวไปต่อ เดี๋ยวตอนนี้จะมีคิวไปส่งที่ที่ประดังนะคะ เดี๋ยวถ้าคอยประดังค่ะ พี่ดาคนสวยถ่ายให้คุณนุ้ยคนสวยหน่อย <laughs> จ้านะคะค่ะ
ได้เลยค่ะ
คุณน้องก็ดีรถสิบล้ออย่างนี้นะพี่ถาวรจ๋านี่จ้านะคะปุ๋ยของเราคุณภาพสุดยอดค่ะ ต่อไปเราก็อาจจะส่งกันเยอะหน่อยนะคะ คือตอนทุกวันนี้ก็ส่งเยอะ ทุกคนตกใจว่าทำไมเศรษฐกิจอย่างนี้ เป็นโควิด
เยี่ยมจริงๆ
ยุคโควิดขนาดนี้นะคะพี่ถาวรทุกข์กันแบบว่ารวยหรือยังพี่ถาวรรวยไม่รวยไม่รู้
รวยแล้วรถ สามคันแล้วคุณน้อง
อ๋อรวยแล้วมีรถกับรถสิบล้อนี่สามคันแล้วค่ะนะคะทุกปุ๋ยนุ้ยจากอยากมีรถหนึ่งคันเป็นสามคันแล้วค่ะ
นี่พี่เอาเลย ค่ะ ค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะพี่ถาวร
พี่ถาวรจองคิวตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
เดือนหนึ่งอย่างน้อยสี่คันรถสิบล้อนะคะ เป็นอย่างน้อยอะค่ะนะจ๊ะถือว่าโชคดีของคุณพี่ถาวรที่เป็นคนใจดี แสนใจดี ดูแลน้องนุ้ยเจ้าของบริษัทเทพประทานอย่างดีว่าแต่วันนี้ก็
มา มามากี่ปีแล้วคะดูแลมากี่ปีแล้วคะ
อุตส่าห์รอ นะคะแล้วก็คุณน้องเข้ามาก็ถือว่ามีบุญค่ะนะคะต่อไปคุณน้องสอบเดียวก็จะบริการ
อ่า
อ่าบริการให้ส่งถึงหน้าบ้านครับผม
ส่งให้ถึงที่ด้วย ส่งถึงหน้าบ้านให้ด้วยค่ะ
อ่าสะเดาประดังมีซาอะไรมีหมดนะครับยะลาปัตตานีนราธิวาสก็มีนะครับ
อ๋อ โอ้ดี
อ่า
อ่าส่งได้ถึงที่เลยครับ
ดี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  ได้ได้ค่ะนะคะ
อ่า
ลูกค้าไม่ต้องวิ่งมารับเอง ส่งให้ถึงถึงหน้าบ้านเลยครับ
จ้าจ้า ได้เลยค่ะนี่ก็ได้รับบริการค่ะ ได้ใช้บริการนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีค่ะ นี่ปุ๋ยวันนี้ปุ๋ยลงเต็มเยียดวันนี้ไม่มีแบ่งลงที่ไหนเลยค่ะนะคะคันละสิบล้อหนึ่งก็จะมีหกร้อยยี่สิบกระสอบค่ะ ขอให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจรีบสั่งมาค่ะ เดือนนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะสิบสอบแถมหนึ่งกระสอบสำหรับเดือนนี้นะคะ ขอให้ท่านโชคดีเดือนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคม จนถึงสิ้นเดือนนะคะ ก็คือแถมให้พิเศษเลยค่ะ เพราะว่าขายโครงการไปงบเยอะงบสี่แสนกว่า <laughs> เอาโครงการเงินโครงการมาช่วยดูแลลูกค้าของเราเอาใจลูกค้าเยอะๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำเร็จรวยรวยเฮงๆค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ดูงานก็ทำไม่ทันอยู่
ค่ะ <laughs>